สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับครู Deachachai นะครับ ในห้องเรียนการงานนะครับ อาชีพสำหรับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ วันนี้คุณครูก็จะเรียนต่อเนื่องจาก ในคาบที่แล้วกันเลยนะครับนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดนะครับตกแต่งอาหารนะครับนะและเครื่องดื่มนะวันนี้ก็จะได้นักเรียนก็จะได้เห็นนะครับ วิธีการนะครับในเรื่องของการทำเครื่องดื่มนะในการทำอาหารหลายๆอย่างนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่ครูบอกแล้ววันนี้ก็เป็นเรื่องการเตรียมการประกอบอาหารและเครื่องดื่มนะครับให้สมาชิกในครอบครัวนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ในการประกอบอาหารและเครื่องดื่มนะครับนะนอกจากจะจะต้องมีวิธีการเลือกนะครับวัตถุดิบนะที่สดใหม่นะครับ นะเพื่อมาประกอบอาหารอย่างมีอนามัยเนี่ยเราต้องสังเกตการเปลี่ยนแปลงของอาหารด้วยรวมไปถึงเราต้องรู้จักการชิมรสชาติของอาหารด้วยนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีการเราก็จะได้อาหารที่มีประโยชน์แล้วก็มีรสชาติที่อร่อยและก็ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคด้วยนะครับนะ มาดูก่อนก่อนเลยครับอันนี้วิธีการแรกนะครับที่ครูอยากจะ นำมาฝากกับนักเรียนทุกคนนะครับนั่นคือการหุงข้าวด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยที่คุณครูนำมาเนี่ยเพราะว่าอะไรนักเรียนสามารถที่จะช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับตรงนี้ นะวิธีการง่ายๆครับก็มีข้าวสารนะครับน้ำสะอาด อุปกรณ์ก็คือหม้อหุงข้าวนะครับดังนั้นหม้อหุงข้าวไฟฟ้าของเราต้องดูอะไร เราเรียนไปแล้วนั่นคือเราต้องดูว่าได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือเปล่านะครับสำหรับ หม้อหุงข้าวที่เรานำมาที่เรานำมาใช้งานนะครับ วิธีการนะครับก็ใช้ถ้วยตวงตักข้าวสารที่หุงใส่หม้อนะครับชั้นในนะครับซึ่งหม้อชั้นในเนี่ย มันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นอลูมิเนียมนะครับนะจากนั้นเราก็ดู นะดูปริมาณที่พอเหมาะนะครับหรืออาจจะอ่านคู่มือประกอบด้วยนะครับจากนั้นก็ซาวข้าวในน้ำสะอาดให้หมดฝุ่นนะครับหมดฝุ่นในนี้คือในข้าวเราก็อาจจะมีพวกฝุ่นพวกอะไรต่างๆนะครับเราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยจากนั้นก็เทน้ำสะอาดใส่ลงไปนะครับด้วยปริมาณนะครับตามคู่มือนะลูกนะ แต่บางคนก็อาจจะใช้วิธีการสูงสักประมาณหนึ่งข้อนิ้วนะครับหรือจะเป็นมะลิเก่าก็สองข้อนิ้วแล้วแต่นะครับเพราะข้าวใหม่เนี่ยถ้าใส่น้ำมากจนเกินไปเนี่ยมันก็จะ เขาเรียกข้าวมันจะแฉะนะครับถ้าเป็นข้าวเก่าเนี่ยเราก็ต้องใส่น้ำมากๆหน่อยเพราะข้าวมันมีความอ่ามีความชื้นน้อยนะครับนะ จากนั้นเราก็ทำการเช็ดด้านนอกหม้อหุงข้าวเสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับรอนะครับการทำงานของมันนะซึ่งการทำงานของมันก็แป๊บเดียวก็ได้รับประทานแล้วนะครับสำหรับข้าวสำหรับการหุงข้าวด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ อ่ามาดูครับวิธีการทำไข่ตุ๋นนะครับไข่ตุ๋นก็จะมีวัตถุดิบและเครื่องปรุงดังนี้นะครับนะก็จะมีทั้ง ไข่ไก่นะครับหรือไข่เป็ดก็ได้นะครับสองฟองนะครับนะนักเรียนดูนะ น้ำปลานะครับนะน้ำ น้ำครึ่งถ้วยตวงนะครับสองอ่าสี่ก็มีกระเทียมเจียวนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ ผักชีหรือต้นหอมซอยนะครับตรงนี้อย่างที่ ครูก็จะเพิ่มเติมอาจจะมีการใส่แครอทลงไปก็ได้นะครับหรือจะเป็นบรอกโคลีนะครับเพื่อเสริมโภชนาการให้กับตัวไข่ตุ๋นของเราด้วยนะครับนะจากนั้นก็จะมีอุปกรณ์ก็มีลังถึงนะครับหรือจะเป็นถ้วยอลูมิเนียมหรือถ้วยสแตนเลสนะครับหรือจะเป็นถ้วยกระเบื้องนะครับ จะเป็นส้อมเขียงมีดจานอะไรต่างๆพวกนี้ช่วยนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ที่จะนำมา ทำการประกอบตัวไข่ตุ๋นนะครับวิธีการนะครับนักเรียนจำไว้นะหนึ่ง ล้างไข่ไก่ไข่เป็ดให้สะอาด สอง ตอกไข่ใส่ถ้วยใช้ส้อม คนไข่แดงและไข่ขาวให้ รวมกันเป็นเนื้อเดียว สาม เติมน้ำหรือน้ำปลาและน้ำปลาร่วมกันนะเป็นเนื้อเดียวกับไข่นะครับคน นะครับ สี่ก็วางถ้วยลงในลังถึงนึ่งด้วยไฟแรงประมาณยี่สิบนาที จากนั้นก็ยกถ้วยไข่ตุ๋นลงออกจากลังถึงโรยหน้าด้วยผักชีหรือต้นหอม หรือซอยหรือจะเป็นกระเทียมเจียวก็ได้เป็นอันเสร็จแล้วเราก็จะได้อะไรครับ ไข่ตุ๋น นักเรียนลองดูนะครับตรงนี้เราสามารถที่จะ มีการพลิกแพลงได้หมดเลยนะครับนะบางทีเราจะเป็นไข่ตุ๋นเดียวก็ไม่ได้บางทีเราอาจจะใส่ วัตถุดิบเป็นเนื้อหมูลงไปเป็นหมูสับลงไปก็ได้แล้วแต่นะครับความชื่นชอบนะครับนะ ต่อไปครับเป็นแกงจืดตำลึงนะครับอันนี้เป็นวิธีการประกอบอาหารด้วยวิธีการต้มนะครับนะ ก็จะมีวัตถุดิบก็จะมีผักตำลึงนะครับหรือจะเป็นยอดอ่อนมีไก่สับละเอียดกระเทียมพริกไทยป่นน้ำปลาน้ำตาน้ำน้ำสะอาดนะครับนะอันนี้เป็นสัดส่วนของหนึ่งแค่หนึ่งถ้วยนะลูกนะหนึ่งถ้วยก็คือเนี่ยหนึ่งถ้วยตรงนี้นะครับอุปกรณ์ก็จะมีหม้อมีทัพพีมีครกนะครับชามสำหรับใส่แกงนะครับถ้วยตวงของเหลว นะถ้วยตวงของแห้งนะครับช้อนตวงนะครับวิธีการนะครับหนึ่งนะครับโขลกกระเทียมหรือพริกไทยป่นจนละเอียดเข้ากัน คลุกไก่สับกับกระเทียมพริกไทยป่นที่ทำที่เราโขลกเมื่อกี้นะครับ เติมน้ำสะอาดใส่หม้อตั้งไฟให้เดือด ไฟเดือดก่อนนะลูกนะไฟเดือดเสร็จแล้วนำไก่ที่เราคลุกกับกระเทียมเนี่ยใส่ลงไปเราอาจจะทำลักษณะเป็นคล้ายๆเป็นก้อนก็ได้นะครับสดใส่ลงไปนะครับจากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับจากนั้นก็ใส่ผักตำลึงคนให้ทั่วนะครับปล่อยให้เดือดสักพักแล้วก็ยกลงเป็นอันเสร็จแล้วครับแกงจืดตำลึงไก่สับนะอันนี้เป็น เขาเรียกอะไรเป็น เราสามารถพลิกแพลงการต้มอย่างเนี้ยการแกงจืดเนี้ยได้หลายแกงจืดเลยนะครับจะเป็นแกงจืด ผักกาดขาวก็ได้แล้วแต่เรานะแล้วแต่นะลูกนะต่อไปครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องดื่มก็จะเป็นพวกน้ำสับปะรดสดอ่าน้ำสับปะรดนะครับ นะนี่ก็จะเป็นลักษณะเป็นสับปะรดสดมาเลยนะครับนะแล้วแต่ หั่นนะลูกนะอันนี้เป็นสองลูกนะครับน้ำตาลทรายเกลือป่นน้ำสะอาดนะแล้วก็น้ำแข็งทุบนะ ก็จะมีอุปกรณ์ก็เป็นหม้อเคลือบนะครับทัพพีนะครับถ้วยตวงของเหลวนะครับ ขวดแก้วมีฝาปิดแก้วใส่น้ำสับปะรดอะไรต่างๆตรงนี้นะครับวิธีการนักเรียนมาดูครับปอกเปลือกสับปะรดนะครับ ที่สำคัญคือเราต้องฝานเอาตานะครับฝานเอาตาของสับปะรดออกให้หมดเลยนะครับเพราะตาของสับปะรดเนี่ย จะแข็งนะสังเกตได้เวลาเราหั่นสับปะรดหรือเราจะรับประทานสับปะรดเนี่ยเราต้องหั่นตาของเขาทิ้งไปก่อนจากนั้นก็หั่นสับปะรดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับใช้ผ้าขาวบางนะครับคั้นเอาแต่น้ำนะครับนะครับจากนั้นก็ใส่หม้อเคลือบนะ คั้นเอาแต่น้ำนะลูกนะใส่หม้อเคลือบจากนั้นก็สองก็เติมน้ำสะอาดน้ำตาลทรายเกลือป่นนะครับลงในหม้อน้ำสับปะรดนะครับคนให้เข้ากันนะครับตั้งไฟให้เดือดเลยนะครับจากนั้น นำน้ำตาลทรายและเกลือป่นละลายเนี่ยยกลงไปเทใส่นะครับทิ้งไว้ให้เย็นสักพักแล้วก็เทใส่แก้วนะครับนะ แล้วก็ เก็บไว้ต้องรอให้หายร้อนก่อนนะครับแล้วก็ปิดฝาใส่ตู้เย็นนะครับเพื่อนำไปดื่มนะครับจะไปเทดื่ม เป็นลักษณะหรือจะเติมน้ำแข็งก็ได้นะครับเราก็จะได้น้ำสับปะรดสดเอาไว้รับประทานกัน ต่อไปก็เป็นน้ำแตงโมนะครับน้ำแตงโมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับนะคล้ายๆกับการทำน้ำสับปะรดนะครับเราก็ต้องมีส่วนผสมต่างๆนะครับนะสังเกตได้นะครับทำไมถึงมีเกลือ ทำไมต้องมีเกลือป่น เกลือป่นเนี่ยจะช่วยในการตัดรสนะครับนะไม่ให้หวานจนเกินไปนะครับนะอุปกรณ์ก็จะมีหม้อทัพพีเขียงนะครับถ้วยตวงนะครับเหมือนกับการทำน้ำสับปะรดเลยนะครับวิธีการนะครับก็คือใส่เนื้อแตงโมละเอียดในผ้าขาวบางนะครับ นะครับรวบชายนะครับก็คั้นเอาแต่น้ำนะครับนะแยกกากนะครับ ผสมน้ำแตงโมกับน้ำนะครับรวบกันขึ้นตั้งไฟนะครับให้เดือดนะครับใส่น้ำตาลทรายนะครับแล้วก็ใส่เกลือป่นนะครับคนให้เข้ากัน ต้มประมาณสองนาทีนะครับจากนั้นก็ ยกลงกรองผ้าขาวอีกครั้งหนึ่งนะครับนะจากนั้นก็ตักน้ำแข็งใส่ลงไปเป็นอันเสร็จแล้วนะครับนะน้ำแตงโมนะครับแต่ถ้าเป็นน้ำแตงโมปั่นเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นว่าเขาก็จะใส่ แตงโม ลงไปใส่น้ำแข็งใส่น้ำเชื่อมจากนั้นก็ทำใส่เครื่องปั่นมันก็จะปั่นมาเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ นะวิธีการประกอบนะไม่ว่าจะเป็นอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเป็นไงกันบ้างครับนักเรียนเข้าใจแล้วนะครับ ต่อไปครับเมื่อเราประกอบและก็ ประกอบอาหารและก็เครื่องดื่มแล้วเนี่ยเราก็ต้องรู้ในเรื่องของวิธีการจัดตกแต่งอาหารเราจะจัดตกแต่งยังไงโดยใช้หลักงาน หลักการทางศิลปะนะครับ นำมาช่วยเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแกะสลักผลไม้การใช้แม่พิมพ์นะครับหรือการนำเอาดอกไม้นะครับมาประดับตกแต่งนะครับหรือจะเป็นการจัด เครื่องดื่มที่ผสม ตกแต่งเป็นพวกค็อกเทลต่างๆหรือการหั่นผลไม้ให้เป็นลูกเต๋าเล็กๆนะครับใส่ลงไปแค่นี้อาหารของเราก็จะได้น่ารับประทานด้วยนะครับ สำหรับภาระงานวันนี้นะครับก็จะเป็นภาระงานของชั้นป หก ของเราคือคำถามพัฒนากระบวนความคิดหน้า สี่สิบเจ็ด นะครับทำเพียง ห้า ข้อเท่านั้นนะครับใส่สมุดให้เรียบร้อยนะครับนะ ก็วันนี้ครูก็อธิบายไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้ เรามาพบกันใน สัปดาห์หน้าต่อไปนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอให้พวกเราโชคดีนะครับสวัสดีครับ